อ่ะ นี่ก็ได้โอกาสถ่ายคลิปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงแค่สามโมงนี้นะครับ เป็นเป็นหน้าฝนนะ มี เอฟ ซี ที่ว่าปัญหาเพาะปลายากนะครับ ก็นี่เลยช่วงนี้เลยครับ หน้าฝนอย่างนี้ ก็โอเคเลยนะครับ หน้าฝนนี่ผมก็เพิ่งตักปลามาถ่ายรูปนะ ก็วันนี้ก็เลยจะเพาะให้ถนัดให้ดูเลยนะครับ เพาะยี่สิบคู่ไปเลยนะ <coughs> โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ครบ ห้าพัน sub เดี๋ยวผมไม่แจก Black Star ก็แจกกาแล็กซี่มุกทองให้เลยดีฝ่านะ เราแจกทั้งทีนานๆทีเราแจกเราแจกใหญ่ครับ อ่า นี่เดี๋ยวผมก็จะเพาะนี่ครับ หมดเลยนะ แล้วก็มีโปรแกรมจะเพาะแก้มแดง ไว้ปล่อยในช่วงวันเกิดนะครับ อันนี้ก็สู่ อี พี ที่ แล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะเพาะให้ดูเลยนะว่าหน้าฝนมันเพาะง่ายขนาดไหน นี่ผมก็ใส่เลย Black Star คู่เดียวพอนะครับ เพราะปลาก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวผมขอตัวตักปลาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาจะมาเพาะพร้อมๆกัน ตักปลาใส่น้ำเดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวมาใส่น้ำหมักพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมตักคัดปลาก่อน นี่เดี๋ยวผมจะคัดปลาใส่กระมังผมนะครับ มีกระมังคัดอยู่ไหนเอ้ยรวนหมดแล้วครับ ไงก็ทำไปพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆ ตลาดไม่มีตันครับ ไอ้พวกที่ตลาดตันบอกว่าตลาดตันตลาดตันคุณขายตัวละพันสองพันอ่ะ เป็นปลาปลาเกรดไหนอะไรเกรดไหนนะครับ ลองปลาสวยๆพันสองพันยังไงก็ออกครับ ปลาทุกวันนี้ปลาผมเนี่ยแบนเนี่ยมีครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่มีปลา มีแค่ครึ่งเดียวนะครับ ปลาโดนชักขายหมดเลยนะ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวขอตัวชักแบนหาปลาก่อนนะครับ เตรียมน้ำแล้วนะครับ ก็นี่ผมใส่แค่น้ำเปล่านะ นี่ แล้วก็ผมก็ลง Crowntail ธงชาติหนึ่งคู่ แล้วก็ Crowntail Copper หนึ่งคู่ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น Galaxy Black Star นะไอ้พวกนี้สียังไม่ลอกนะ เห็นไหมสีมันใหญ่แล้วมันไม่ลอกครับ ก็เป็นผมตีพยายามไม่ให้ติดแดงนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวตีชั้นหนึ่งก็น่าจะโอ แล้วก็มีลอกอยู่ตัวหนึ่งนะ ตัวนี้นะฮะ ก็ <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะ แล้ววิธีการเลือกปลาเพาะนะเพื่อนๆ อันนี้ผมจับสองหางนะ สองหาง ก็พยายามเอาสีโทนสีมันเหมือนกันนะครับ ได้ไม่นั่นนะ นี่สองหาง นี่เมียสองหาง ก็ใส่นี่เลยครับ แล้วก็ สมมติเพื่อนๆเอาโทนนี้นะครับ เป็นโทน Nemo Galaxy นะ นี่ ก็เดี๋ยวหาตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็ต้องเอาเป็น Nemo Galaxy เหมือนกันนะครับ อย่าไปข้ามสายข้ามสายปลาจะเขียวนะครับ ก็เดี๋ยวจะไม่รู้จะมีตัวเมียป่ะนะ ก็เดี๋ยวจะหาก่อน <laughs> นี่ก็น่าออกแนว นี่ครับก็จะเป็นในอุ๊ย ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันนะ ครับนี่เราก็ใส่ไปเลยครับ นี่ก็นิโมกาแล็กซี่นะ แล้วก็จับคู่เลยครับ ก่อน จับคู่อย่างนี้ครับ มันนี่จะเพาะยี่สิบคู่นะครับก็ชักแบน ปลาที่หลงที่ว่าใส่เป็นตัวผู้ตัวเมียใส่มั่วซั่วหมดแล้วผม อ่านี่ก็เป็นตัวผู้นะ แล้วก็ใส่คู่กับตัวเมีย เลสนะครับพยายามเอาให้เหมือนกันนะนี่ตัวผู้นะเอาตัวผู้กับตัวผู้ยุ่งแล้ว นี่ครับ นี่ก็ตัวผู้นะ เดี๋ยว ผมรอ พินอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะมาฉลองแจกพินนะผมขอพินไปอยู่ ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเอาตัวผู้ใส่ก่อนนะ ว่าจะได้ครบยี่สิบนั่นบ่ ก็พยายามเอาให้เหมือนเหมือนกันนะครับตัวผู้กับตัวเมียนะ นี่นี่นี่เจอละ อันนี้ yellow นะครับ นี่ yellow เห็นไหม ปั๊บใส่ไปแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอีกแค่สองวันผมก็จะลงคลิปนี้ละ นี่ปลาเด็กจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหม <laughs> ไม่เพาะอันนี้ไม่เพาะ ก็นี่ตัวเมีย ตัวเมีย นะครับ ผมทำปลาเป็นปลาจำนวนส่งด้วยนะผมก็เลยเพาะแบบชิวๆเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะ เอาไปไว้ที่ไหน เออ ก็ ถือว่าโอเค อ่ะตัวผู้เจอตัวผู้อีกแล้ว สอยตัวผู้อย่างเดียวเลยครับ ขาดอีกกี่ตัววะเนี่ยขาดอีกสี่ตัวนะครับ กดข้ามได้นะเพื่อนๆถ้าเกิดคลิปคิดว่านานไปก็แต่ว่าถ้าเกิดใครอยู่ก็ได้ดูวิธีเพาะของผมนะสไตล์ผมเลยนะครับ ปลาเพาะง่ายก็โยนมั่วๆก็เข้าครับ อ่ะ ตีเป็นพวกแคนดี้ชุดแล้วกัน ครับ ได้ครบไหมได้ครบไหม ได้ไม่ครบครับ ขาดสองคู่นะสอง สี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกแปดได้สิบแปดคู่นะครับก็โอเค ยังไงก็เดี๋ยวเรามาใส่น้ำหมักกันต่อนะ นี่ก็ เพาะเบาๆพอครับ นี่น้ำหมักผมจะใส่แค่นี้นะครับ นี่ หยิบถ้วยขึ้นมาเลย นี่ ใส่แค่หน่อยเดียวพอครับ ไม่รักก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะครับคนที่เพาะปลาไม่ติดลองเพาะหน้าฝนดูครับ คนที่รอคลิปตีการตีมุกทองนะรอแป๊บนะครับผมกำลังหาปลา จากบ่อพวกนี้ครับเป็นแบบตัวอย่างให้ดูนะแต่ถ้าเกิดให้เพาะให้ดูคงใช้เวลาเป็นปีก็ไม่ไหวนะครับ นี่ ก็เติมน้ำหมักแล้วนะ ครับนี่ อาจจะมึนๆหน่อยนะครับถ่ายเองครับ อ่ะนี่น้ำน้อยก็ได้เปรียบเลย โอเคอย่างนั้นเติมหลังเติมน้ำหมักเราก็ปิดครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ปิดอย่างนี้เลย ให้ปลาเห็นกันหน่อยๆพอ ครับ อันนี้มีผู้ช่วยด้วย <laughs> เดี๋ยวผมจะสำหรับ เอฟ ซี ผู้หญิงนะครับเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมเพาะปลาให้ดูนะแต่หลังจาก หมดยุ่งๆด้วยนะครับช่วงนี้เปิดร้านด้วยอะไรด้วยนะ ก็ นี่ โอเค นี่แล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสองวันพอครับ อันนี้ไม่ได้เรื่องแล้วครับ ผู้ช่วยไม่ได้เรื่องแล้วแกล้งกันแล้ว นี่ต้องปิดแบบให้เห็นแค่นี้ครับ เพราะถามว่าทำไมให้ปิดได้แค่นี้บางทีปลามันไล่กัดกันครับ แล้วก็มันจะกระโดดออกได้นะ เราก็ต้องกะเอานะครับ นี่ ส่วนมากผมจะทำเป็นแนวกาแล็กซี่นะปลาอื่นจะทำตามออเดอร์ที่เขาสั่งกันมานะ <coughs> นี่ ก็เดี๋ยวดูผู้ช่วยเราจะได้เรื่องไหม ยังใส่ชุดขายขายอาหารตามสั่งเลยนะ เออผู้ช่วยปิดแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ คลิปนี้ขอสักร้อยไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำ อี พี ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสองวันน่าจะเป็นวันไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์ผมจะมาอัพการเอาตัวเมียออก หรือว่ารอตอนเทแบบทีเดียวเป็นวันจันทร์แบบคลิปเต็มไปเลยนะครับ ได้ไม่ต้องลงหลายๆ อี พี นะ ก็มาดูหน้าฝนกันว่า สิบแปด คู่เนี้ย ผมจะติดกี่คู่นะครับปลาก็เพิ่งสามเดือนเองนะครับ โอเค ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บาย